ต่อมาเป็นโจทย์เพิ่มเติมนะครับในเรื่องของ สนามไฟฟ้าแล้วก็ศักย์ไฟฟ้านะครับ เอามาดูข้อนี้นะครับคนนี้บอกว่าแผ่นโลหะคู่ขนานนี้เนี่ยมีความต่างศักย์ หนึ่งพัน โวลต์ครับจากนั้นเนี่ยยิงอิเล็กตรอนเข้าไปในสนามไฟฟ้าด้วยความเร็ว ยี่สิบ คูณด้วย สิบยกกำลังหกนะครับอันนี้เป็นอิเล็กตรอนนะครับที่ที่ถูกยิงเข้าไปอยู่ตรงนี้ ยิงไปเนี่ยทำมุม ห้าสิบสาม องศากับแนวดิ่งอันนี้คือแนวดิ่งนะครับอันนี้ก็เป็นมุม ห้าสิบสาม องศาโดยข้อนี้เนี่ยไม่ต้องคิดแรงเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับก็คือไม่ต้องคิด เอ็ม จี นั่นเอง จงหาขนาดของสนามไฟฟ้าว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ จงหาเวลาในการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนนะครับในสนามไฟฟ้าว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่แล้วก็หาว่าอิเล็กตรอนเคลื่อนที่สูงสุดได้เท่าไหร่และสุดท้ายครับโอ้คนนี้ถามสี่ข้อนะครับสุดท้ายหาระยะทางในแนวราบว่าอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ได้เท่าไหร่ ทีนี้เรามาพิจารณาที่โจทย์กันก่อนนะครับจะเห็นว่าแผ่นคู่ขนานนี้เนี่ยโจทย์กำหนดให้แล้วคือมีระยะห่างหนึ่งเมตรครับหนึ่งเมตรก็คือตัว d นั่นเองเดี๋ยวเราค่อยมาแทนค่าในสมการ แล้วก็ขนาดของขนาดของความต่างศักย์บอกมาแล้วครับก็คือ หนึ่งพัน โวลต์ แสดงว่าเดี๋ยวเราจะทราบขนาดของสนามไฟฟ้านะครับ อิเล็กตรอนเนี่ยถูกยิงเข้าไปครับ ยิงเข้าไปแบบนี้จะเห็นว่าอิเล็กตรอนเป็นประจุลบแล้วตรงนี้คือแผ่นบวกดังนั้นการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนนี้เนี่ย มันก็จะเคลื่อนที่ขึ้นไปครับ ขึ้นไปแบบนี้ แล้วมันก็จะโค้งลงมาครับเพราะว่าบวกกับลบเนี่ยมันดึงดูดกัน มันจะเคลื่อนที่เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเป็นการเคลื่อนที่แบบ projectile ครับเป็นการเคลื่อนที่วิถีโค้งดังนั้นเนี่ยข้อนี้เราต้องใช้สมการในการคิดคำนวณแบบ projectile นะครับอ่ะคราวนี้มาดูข้อแรกก่อนหาขนาดของสนามไฟฟ้า ผู้ใช้สมการ E เท่ากับ V ส่วนด้วย D เข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าเราทราบความต่างศักย์มาเรียบร้อยแล้วก็คือ หนึ่งพัน เราก็มาแทนค่าเลยครับ ระยะห่างระหว่างแผ่นคู่ขนานนี้เนี่ยก็คือหนึ่งเมตรเราก็ใส่ค่าเข้าไปเพราะนั้น สนามไฟฟ้า ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน โวลต์ต่อเมตร โดยทิศทางของสนามไฟฟ้าเนี่ยมันก็พุ่งออกจากบวกก็หาลบก็ทิศทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บวกเข้าหาลบ อ่ะตัวนี้กูเขียนแค่ เส้นเดียวกันแล้วกันนะครับอันนี้คือทิศทางของสนามไฟฟ้า คราวนี้มาดูข้อที่สองกันบ้างครับ หาเวลาในการเคลื่อนที่ ของอิเล็กตรอนในสนามไฟฟ้าก็คือเวลาที่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาที่แผ่นบวกว่ามันใช้เวลาเท่ากับเท่าไหร่ ก็ให้เราพิจารณาที่ การเคลื่อนที่แบบ projectile เลยนะครับ คราวนี้การพิจารณาการที่แบบ projectile นะครับอันนี้อันนี้ยิงได้ได้สอนแล้วก็สรุปไปคร่าวๆแล้วว่าการที่แบบ projectile นี้เนี่ยให้เราพิจารณาสองแกนพร้อมๆกันเลยก็คือแกน x กับแกน y แล้วก็ดูว่าแกน x เนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วก็ดูว่าแกน y เนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแกน x เนี่ยมีแค่สูตรเดียวก็คือ s เท่ากับ vt ก็ใช้แค่สูตรนี้ส่วนแกน y เนี่ยมีสามสูตรนะครับ อ่ะคราวนี้ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาหาความเร่งของอิเล็กตรอนก่อนว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับครูก็ใช้สมการนี้เลยนะครับหาความเร่งของอิเล็กตรอนก่อนนะครับ ก็อิเล็กตรอนเนี่ยเคลื่อนที่เข้าไปในสนามไฟฟ้า ก็จะมีแรงที่มากระทำกับอิเล็กตรอนนะครับครูเขียนให้เป็นซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ใช้สมการตัวนี้เลยซิกมา F ในที่นี้เนี่ยก็คือแรงที่กระทำกับประจุในสนามไฟฟ้านะครับครูก็จะเปลี่ยนเป็น คิว อี ไปเลย ก็จะมีแค่แรงเดียวแรงที่กระทำกับอิเล็กตรอนในสนามไฟฟ้า คิว อี เท่ากับ เอ็ม เอ เพราะนั้นความเร่งเนี่ยมันก็จะเท่ากับ คิว อี ส่วนด้วย M จากนั้นเราแทนค่าเข้าไปครับ ประจุของอิเล็กตรอนเนี่ยก็คือ ลบ หนึ่งจุดหก คูณด้วยสิบกำลังลบสิบเก้าคราวนี้เดี๋ยวเราเอาแค่ตัวเลขออกมาใส่ครับก็คือ หนึ่งจุดหก คูณด้วยสิบยกกำลังลบสิบเก้า คูณด้วยขนาดของสนามไฟฟ้าครับซึ่งเราคิดมาเรียบร้อยแล้วก็คือ หนึ่งพัน นั่นเอง แล้วก็หารด้วยมวลของอิเล็กตรอนครับมวลของอิเล็กตรอนเก้าคูณสิบกำลังลบสามสิบเอ็ดอันนี้ไม่ต้องจำครับเดี๋ยวเวลาสอบหรือว่า เวลาทำโจทย์เนี่ยจะมีให้จะมีบอกมาให้ ก็คูณไปเลยเก้าคูณด้วยสิบยกกำลังลบสามสิบเอ็ดอ่ะตัวนี้เดี๋ยวประมาณค่ากันแล้วกัน มันก็จะได้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งแปด คูณด้วยสิบยกกำลังสิบห้า m ต่อ s ต้องยกกำลังสองด้วยนะครับหน่วยของความเร่งคราวนี้เรามาพิจารณาที่รูปก่อนครับจะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยบอกความเร็วมาครับซึ่งทำมุมห้าสิบสามองศากับแนวดิ่งเราต้องแตก u ตัวนี้ให้มันเข้าสู่แกน x และแกน y ก่อนก็แตกเข้าสู่แกน y เนี่ยก็จะได้เป็น u cos ห้าสิบสามก็จะเห็นว่า มุมมันอยู่ตรงนี้ครับเพราะนั้นเราแตกเวกเตอร์เนี่ยเข้าสู่เข้าสู่แกน y เนี่ยมันแตกทับมุมมันต้องเป็น cos ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เราเขียนไปเลยเป็น uy เท่ากับ u cos ห้าสิบสามแล้วก็แตกเข้าสู่แกน x ครับมันแตกเวกเตอร์ออกจากมุมครับ เวกเตอร์อยู่นี้นะครับเราก็แตกออกมาจากมุมอิเล็กตรอนเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ขึ้นไปครับความเร็วของอิเล็กตรอนมันก็เริ่มช้าลงช้าลงเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งถึงจุดสูงสุดเนี่ย ความเร็วของอิเล็กตรอนเนี่ยจะเป็นศูนย์ครับความเร็วสุดท้ายจะเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นในช่วงแรกนี้เนี่ยความเร็วของอิเล็กตรอนจะช้าลงช้าลงเรื่อยๆนะครับ ตัว A ที่เราหาได้มาได้นี้เนี่ย ครับตรงนี้มันก็จะติดลบนะเพราะว่าความเร็วเนี่ยมันช้าลงเรื่อยๆ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาพิจารณาที่แกน y ครับ ก็เห็นว่า อิเล็กตรอนเนี่ยมันเคลื่อนที่ขึ้นไปเนี่ยความเร็วของมันจะช้าลงช้าลงเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดสูงสุดเนี่ยความเร็วเป็นศูนย์นะครับเพราะนั้นตัว A ที่เราหามาได้นี้เนี่ยเวลาเราแทนค่าในสมการเนี่ย ถ้าเรามาพิจารณาที่แกน y ตัวนี้เนี่ย A ตัวเนี้ยเราต้องติดลบครับเพราะว่าความเร็วของอิเล็กตรอนเนี่ยตรงนี้มันเริ่มช้าลงช้าลงเรื่อยๆครับเราเรียกตัวนี้ว่าความหน่วง ก็เราจะได้ a เนี่ยเป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่งแปด คูณด้วย สิบ ยกกำลัง สิบห้า m ต่อ s กำลังสอง อ่ะตรงนี้นะ ตรงนี้ครูไฮไลท์ไว้นะครับ ความเร็วมันช้าลงเรื่อยๆ ดังนั้น a ตัวนี้ต้องติดลบ ต่อมาสิ่งที่เราทราบแล้วในแนวแกน y เนี่ยก็คือ uy ครับ uy เนี่ยก็คือ u cos ห้าสิบสาม ตัวนี้เดี๋ยวเราคิดเลขมาเลยครับ u ก็คือ ยี่สิบ คูณด้วย สิบ ยกกำลังหก cos ห้าสิบสามเนี่ยก็คือ สาม ส่วนด้วย ห้า อ่ะตรงนี้ ห้า กับ ยี่สิบ ตัดกันครับ นี่เหลือ สี่ เพราะฉะนั้น uy เนี่ยก็จะได้ค่าเท่ากับ สิบสอง คูณด้วย สิบ ยกกำลัง หก ครับ ในตอนนี้เนี่ยเรากำลังพิจารณาที่แกน y ครับ ก็ให้มองแบบนี้ครับ อิเล็กตรอนเนี่ยขึ้นที่ขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาครับ ตกลงมาที่เดิมเลยนะ ถ้ามองที่แกน y อย่างเดียว ดังนั้น การกระจัดครับ เป็นศูนย์ ให้มองแบบนี้นะ อิเล็กตรอนถ้ามองที่แกน y ครับ อิเล็กตรอนขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วก็ตกลงมาครับ มองแค่นี้ เราต้องการหาเวลาครับที่อิเล็กตรอนเนี่ยขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็คือหา ty นั่นเอง ก็เห็นว่าตอนนี้เราทราบตัวแปร au แล้วก็ทราบ s ให้หา t ในสมการของ projectile แกน y เนี่ยมี สาม สมการครับ ซึ่งถ้าเราดูในซึ่งถ้าเราดูที่สมการเนี่ย เราก็สามารถบอกได้ทันทีว่าเราก็ใช้สูตรนี้ครับ ก็คือ s เท่ากับ ut บวกด้วยหนึ่งส่วนสอง at ก็ยกกำลังสองอ่ะตัวนี้เราค่อยท้ายด้วยตัว y ครับ uy แล้วก็ ty จากนั้นเราแทนค่าลงไปเลย hy เป็นศูนย์ uy ก็คือ สิบสอง คูณด้วย สิบ ยกกำลังหก บวกด้วยหนึ่งส่วนสอง a เนี่ยเราก็แทนเป็นลบไปเลยครับ ลบ ศูนย์จุดหนึ่งแปด อ่ะตรงนี้ครูต้องเขียนตัว t ด้วยนะครับ uy คือ สิบสอง คูณด้วย สิบ ยกกำลังหก แล้วก็ ty แล้วก็บวกด้วยหนึ่งส่วนสอง a เนี่ยเราก็แทนเป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่งแปด คูณด้วย สิบ ยกกำลัง สิบห้า แล้วก็ ty ยกกำลังสอง ก็จะเห็นว่ามันก็จะเหลือตัวแปรแค่ ty ตัวเดียวนะครับ เราก็แก้สมการหา ty ครับ ครูก็ย้ายก้อนนี้ครับ ก้อนนี้ถ้าคูณถ้าเอาลบออกมาจากวงเล็บเนี่ยมันก็จะเป็นลบ เพราะนั้นย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นบวก จากนั้นจะเห็นว่าตัวของ ที วาย เองเนี่ยจะตัดได้ครับ ก็ตรงนี้ ที วาย กำลังสองตัดกับ ที วาย ครับ ก็จะเหลือ ตัวนี้เป็น ที วาย ตัวเดียวเลย เพราะฉะนั้นเราจะได้ค่าของ ที วาย ออกมาครับ ก็ ที วาย ก็จะได้ค่าออกมาเป็น สิบสอง คูณด้วย สิบ ยกกำลัง หก หารด้วย หนึ่งส่วนสอง คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่งแปด คูณด้วย สิบ ยกกำลัง สิบห้า ตรงนี้เราก็คิดเลขมาครับ ตัวนี้ประมาณประมาณค่ากันแล้วกันนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเวลาที่อิเล็กตรอนเนี่ยเคลื่อนที่ใช้ในการเคลื่อนที่ในสนามไฟฟ้านะครับ ทีนี้มาดูข้อที่สามครับ อิเล็กตรอนเคลื่อนที่สูงสุดเนี่ยได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่ อิเล็กตรอนถูกยิงขึ้นไปครับ แล้วก็ตกลงมา ความเร็วของอิเล็กตรอนเนี่ยก็จะเริ่มช้าลงช้าลงเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อถึงจุดสูงสุดเนี่ยความเร็วของอิเล็กตรอนเนี่ย จะเป็นศูนย์ครับ แล้วอิเล็กตรอนก็จะเคลื่อนที่ตกลงมาครับณจุดสูงสุดความเร็วของอิเล็กตรอนเป็นศูนย์ ให้จุดสูงสุดตัวนี้เนี่ย สูงจากตรงนี้เนี่ย สูงจากตรงนี้ให้จุดสูงสุดนะครับสูงจากแผ่นบวกเนี่ยเป็นระยะทาง h ก็แล้วกัน เราเห็นว่าคำถามข้อที่สามนี้เนี่ยครับเราต้องคิด ในแนวแกน y ครับ เพราะว่าเราหาความสูง สิ่งที่เราทราบแล้วเนี่ยก็คือ v ครับ vy ตัวนี้เป็นศูนย์ตรงนี้เราให้ท้ายด้วยตัว y ครับ ความเร็วสุดท้ายของอิเล็กตรอนณจุดสูงสุดเป็นศูนย์ เราทราบ uy ครับ uy ก็คือ u cos ห้าสิบสาม เดี๋ยวเราค่อยแทนค่าลงไป แล้วก็เราก็ทราบ a ครับ อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ขึ้นมาครับความเร็วจะเริ่มช้าลงช้าลงเรื่อยๆเพราะนั้นเราจะทราบความหน่วงครับ A ที่นี้เราหามาตั้งแต่ข้อแรกๆแล้วนะครับ ก็จะใช้ค่า ศูนย์จุดหนึ่งแปด คูณด้วย สิบ ยกกำลัง สิบห้า m ต่อ s ยกกำลังสองคราวนี้ความเร็วมันช้าลงช้าลงเรื่อยๆดังนั้น a ตัวนี้เราจะติดลบ เพราะว่าความเร็วมันช้าลงนะครับ ให้หา h ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ถ้าเราทราบสามตัวแปรเราจะหาอีกหนึ่งตัวแปรได้เลยนะครับ เราก็ใช้สมการตัวนี้เลยนะครับก็ ในเรื่องของ projectile เนาะอย่างนี้อันนี้ทบทวนมันมีอยู่สามสมการนะครับก็คือ s เท่ากับ ut บวกด้วยหนึ่ง สอง at ยกกำลังสองแล้วก็ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง as แล้วก็ v เท่ากับ u บวกด้วย at นะครับเวลาเราจะใช้สมการไหนเราก็ดูว่าตัวแปรที่เราทราบณข้อนั้นเนี่ยมีครบอยู่ในสูตรไหน อ่ะนี้เราก็ใช้สมการตัวนี้เลยนะครับ v กำลังสองเท่ากับ u ยกกำลังสองบวกด้วยสอง as s ในนี้เนี่ยเดี๋ยวเราแทนค่าตัว h เข้าไป จากนั้น เราแทนค่าเข้าไปเลยครับ v เนี่ยเป็นศูนย์ครับ เราตัดแบบนี้เลย ส่วน u u ก็แทนค่าเป็นจริงๆแล้ว u เอาเอา ค่าจากข้อที่แล้วมาใช้เลยก็ได้นะครับไม่ต้องคิดเลข อ่ะทีนี้เดี๋ยวครูแทนค่าเป็นแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ uy เท่ากับ u cos ห้าสิบสาม u เท่ากับยี่สิบคูณด้วยสิบยกกำลังหก cos ห้าสิบสามก็คือ สามส่วนด้วยห้า ก็จะได้ค่าออกมานะครับอันนี้เป็นสี่ก็จะได้เป็นสิบสอง คูณด้วยสิบยกกำลังหก m ต่อ s อ่ะทีนี้เราแทนค่าเข้าไปเลย ตรงนี้เราให้ทายด้วยตัว y นะครับ uy vy นะครับ sy อ่ะแทนค่านะครับ a เราก็แทนเป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่งแปด คูณด้วยสิบยกกำลังสิบห้า แล้วก็ sy sy เราแทนตัว h เลย เพราะนั้นสุดท้ายเนี่ยตัว h ตัวนี้เนี่ย มันก็จะได้ค่าออกมาครับ ก็เห็นว่า ก้อนนี้ ก้อนนี้เป็นลบนะครับเราก็ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งก็กลายเป็นบวกเดี๋ยวครูทำแบบนี้ให้ดูก่อนนะฮะ ก็จะได้เป็นศูนย์เท่ากับ ตัวนี้ก็เป็นสิบสองคูณด้วยสิบยกกำลังหกทั้งหมดยกกำลังสองตัวนี้เป็นลบครับ ลบสองคูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่งแปด คูณด้วยสิบยกกำลังสิบห้าแล้วก็ h ก็ย้ายก้อนนี้ ย้ายมาอีกฝั่งเลยจากจากลบเนี่ยก็กลายเป็นบวก เพราะนั้น h เพราะฉะนั้น สอง คูณด้วยสิบเพราะนั้นสองคูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่งแปด คูณด้วยสิบยกกำลังสิบห้าแล้วก็ h เท่ากับ สิบสองคูณด้วยสิบยกกำลังหกทั้งหมดยกกำลังสองนะครับนั้นสุดท้ายตัว h ตัวเดียวเนี่ยเราจะหาได้นะครับ เดี๋ยวกูมาเขียนตรงนี้นะครับ อ่ะ h ก็จะเท่ากับ สิบสองคูณด้วยสิบยกกำลัง หก ทั้งหมดยกกำลังสอง หารด้วย สองคูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่งแปด คูณด้วยสิบยกกำลังสิบห้า แบบนี้ก็คิดเลขออกมาครับ ก็จะได้ค่าออกมา ศูนย์จุดสี่ เมตร อันนี้ก็จะเป็นคำตอบข้อที่สามครับอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่ได้สูงสุดจากแผ่นบวกเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดสี่ เมตร ต่อมาเป็นข้อที่สี่ข้อสุดท้ายครับหาระยะทางในแนวราบที่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ได้ อิเล็กตรอนก็เคลื่อนที่ขึ้นไปครับ แล้วก็เคลื่อนที่ตกลงมา ก็คือให้หา เอส เอ็กซ์ นั่นเองว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตรงนี้เป็น ยู เอ็กซ์ ครับ ยู เอ็กซ์ เท่ากับ u sin ห้าสิบสาม กูหา u sin ห้าสิบสาม ก่อนนะครับ คราวนี้เราแทนค่า u เข้าไป u ก็เป็น ยี่สิบคูณด้วย สิบยกกำลังหกก็แทนค่าเข้าไป ส่วน sin ห้าสิบสาม นะครับ sin ห้าสิบสาม ก็คือ สี่ส่วนด้วยห้าครับเราแทนค่าเข้าไปครับ เพราะฉะนั้น ยู เอ็กซ์ เนี่ยก็คือ สิบหก คูณด้วย สิบยกกำลังหก m ต่อ s จะเห็นว่าข้อข้อนี้เนี่ยข้อสี่เนี่ยเราทราบ ยู เอ็กซ์ แล้วนะครับแล้วเราก็ทราบ ที เอ็กซ์ ด้วย เพราะว่า ที เอ็กซ์ กับ ที วาย เนี่ยมันเท่ากัน อ่ะซึ่งมีค่าเท่ากับจริงๆแล้วตรงนี้ต้องเป็นค่าประมาณนะครับ ยู เอ็กซ์ ทราบแล้ว ที เอ็กซ์ ทราบแล้วเพราะนั้นเราจะทราบ เอส เอ็กซ์ ครับก็แกน x เนี่ยมีแค่สูตรเดียวเลยก็คือ s เท่ากับ วี ที หรือว่า s เท่ากับ ยู ที ก็ได้ แทนค่าลงไปครับ เอ่อสิบหกคูณด้วยสิบยกกำลังหก คูณด้วย หนึ่งจุดสามสาม ตรงนี้เราก็คิดเลขมาครับ ก็จะได้ค่าออกมา เท่ากับจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นเป็นค่าประมาณนะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นคำตอบของสี่ข้ออย่างนี้นะครับก็ข้อนี้ข้อนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับก็จะเอาเรื่องของ projectile เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาโจทย์ของสนามไฟฟ้าแล้วก็ศักย์ไฟฟ้านะครับก็เป็นข้อที่น่าสนใจนะครับ อ่ะแต่ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ